สวัสดีครับ ผมชานนท์ สุวรรณโค ปัจจุบันเป็นนักวิจัยและพัฒนาและที่ปรึกษาด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร วันนี้ได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรในโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับสมุนไพรเป็นผลผลิตจากธรรมชาตินะครับ โดยที่บางชนิดก็เหมาะกับการนำมาทำยา บางชนิดก็เหมาะกับการนำมาทำเป็นอาหาร แต่รวมๆแล้วสรรพคุณทางยาแล้วก็ทางคุณค่าทางโภชนาการของสมุนไพรเนี่ยมีมากมาย ในสมุนไพรแต่ละชนิดก็ให้คุณสมบัติแตกต่างกัน เช่น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้น้ำมันหอมระเหยก็เหมาะกับการนำมาปรุงประกอบเป็นอาหาร หรือพวกฟ้าทะลายโจรต่างๆนะฮะ ก็ให้สรรพคุณทางยาก็สามารถลดไข้ได้ หรือจะเป็นทั้งสองอย่าง ให้สรรพคุณทั้งสองอย่าง เช่น ใบกระเพราก็ให้สรรพคุณทางยาด้วย แล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยด้วยนะครับ ก็เมื่อเรานำมารับประทานเนี่ย ก็จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ให้รสชาติความอร่อย ให้กลิ่นที่ดีกับอาหารของเรานะครับ อาหารไทยเป็นอาหารที่ค่อนข้างปราณีต เวลานำมาทำก็จะใช้สมุนไพรใช้กลิ่นต่างๆมาผสมกัน เพื่อให้เกิดอรรถรส รูปลักษณ์ กลิ่นสี เกิดจากสมุนไพร เกิดจากธรรมชาติ คนไทยเนี่ยรู้จักเลือกที่จะนำสมุนไพรต่างๆ มาปรับใส่ในอาหารแต่ละชนิดให้เหมาะสม แล้วก็ช่วยเสริมทั้งคุณค่าทางโภชนาการทั้งสรรพคุณทางยา แล้วก็สีกลิ่นรสอีกด้วยครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอสมุนไพรที่สามารถทำแห้งได้ แล้วก็ชาวบ้านสามารถปลูกได้ด้วย อันแรก ขิง อันเนี้ยเก็บได้ค่อนข้างนาน แต่เมื่อทำแห้งแล้วนะครับ ก็จะสามารถยืดอายุผลิตภัณฑ์ เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ นำไปปรุงอาหารอะไรก็ได้ หรือทำเป็นขิงบด ขิงผงนำไปชงเป็นชา หรือปรุงอาหารต่างๆได้นะครับ อันที่สองกำลังฮิตเลยครับ นั่นก็คือกระชาย กระชายเนี่ยเอาไปประกอบอาหารได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทำขนมจีนน้ำยา ต่างๆนะฮะ หรือนำมาทำน้ำกระชายดื่ม สรรพคุณก็คือเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ มีกลิ่นหอม ปลูกง่ายผลผลิตได้เยอะนะฮะ ข่า ข่าเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่ผมเชื่อว่าทุกบ้านเนี่ยมีติดบ้านนะครับ การเอาไปทำต้มยำ เอาไปทำผัด ต่างๆ หรือบางบ้านเนี่ยเอาไปใส่ในพะโล้นะครับ ก็จะทำให้ มีกลิ่นที่หอมขึ้นนะครับ ต้มยำเนี่ยอร่อยมาก ถ้าใช้ข่าอ่อนนะ ต้มข่าไก่คุณผู้ชมอร่อยมาก วิธีการเลือกก็เลือกข่าที่หนุ่มสาวนะครับ แก่มากก็จะทำให้ อาหารของเรามีรสปร่านะครับ อ่อนไปก็ กลิ่นยังไม่หอมเต็มที่นะครับ อ่อนไปก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมาก ทำแห้งไว้ส่งออกได้นะครับ อันต่อไป หอมแดงครับ สรรพคุณแน่นอน มีน้ำมันหอมระเหยแก้หวัด อันนี้จะเป็นหอมที่ แก่เต็มที่ แล้วเขาก็เก็บขึ้นมาตากแห้งไว้นะครับ เวลาเลือกมาใช้ก็เลือกดีๆระมัดระวัง เชื้อรานะครับ ที่ปนมากับหอมก็จะทำให้เกิดพิษได้ แต่ว่าเมื่อนำมาใช้แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนำมาใช้นะครับ ก็จะปลอดภัย อันสุดท้าย ตะไคร้ครับ ตะไคร้เนี่ยให้น้ำมันหอมระเหย ชูรสชาติอาหาร ต้มผัดแกงทอด อร่อยมาก วิธีการเลือกนะครับ ก็เลือกต้นที่โตเต็มที่นะครับ ก่อนนำมาใช้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ทำแห้งได้แล้วก็เก็บไว้ได้นาน พืชผักสมุนไพรนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยหรือว่าทั้งหมดเลยเนี่ยเขาจะปลูกในดินนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ที่เรานำมาเนี่ยเป็นพืชหัวปลูกติดดินทั้งนั้นนะครับ จะมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์แบคทีเรียต่างๆ ที่มาจากมูลสัตว์นะครับ อันที่สำคัญเลยนั้นก็คือเชื้ออีโคไล อีโคไลเนี่ยเป็นปัญหากับวงการอาหาร วงการ พืชผักมาก เนื่องจากว่าจะทำให้เกิดโรคท้องร่วงนะครับ หรือในสมัยก่อน นั่นก็คือโรคห่าหรืออหิวาตกโรคนั่นเองนะครับ เกิดจากเชื้ออีโคไล นะครับ เมื่อได้รับเชื้ออีโคไลมากๆนะฮะ จะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำ ช็อกทำให้เสียชีวิตได้ ห้า สี่ สาม สอง วิธีการที่จะทำความสะอาด ห้า สี่ สาม สอง วิธีการที่จะทำความสะอาดสมุนไพรให้มั่นใจว่าปลอดภัยจากเชื้ออีโคไลแล้วก็ ปลอดภัย จากสารที่นำมาทำความสะอาดนะครับ เราก็จะใช้ โซเดียมไบคาร์บอเนตครับ หรือเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาเป็นด่างนะครับ เป็นด่างที่จะทำให้เกิดการออกซิเดชัน เวลามันลงไปในน้ำมันจะเกิดการฟูขึ้นมา แล้วก็มันจะนำพาสิ่งแปลกปลอมนะครับ นำพาสิ่งแปลกปลอม นำพาเชื้อโรคต่างๆออกมานะครับ ในหลายๆงานวิจัยบอกว่าเบกกิ้งโซดานำมาผสมน้ำสามารถฆ่าเชื้อโรคได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เราเตรียมน้ำไว้ วันนี้เราเตรียมน้ำไว้ ห้า ลิตรนะครับ เพื่อทำความสะอาด เราก็ใช้เบกกิ้งโซดาสักประมาณ หนึ่ง ช้อนชา ใส่ลงไปในน้ำครับ คนให้ละลายนะฮะ จากนั้นเราก็นำสมุนไพรพืชหัว สมุนไพรพวกนี้ก่อนนำมาแช่ ก็นำไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า ปล่อยน้ำไหลให้ดินให้โคลนมันออกให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็นำพืชหัวเหล่านี้มาแช่ในสารละลายโซเดียมไบคาร์บอเนตที่เราเตรียมไว้ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที วันนี้เราจะนำขิงลงไปแช่ แช่ไว้ก่อนสัก สิบห้า นาทีนะครับ หลังจากแช่สารละลายโซเดียมไบคาร์บอเนตครบตามเวลาแล้ว เราก็จะนำสมุนไพรมาทำการหั่น หลังจากเราหั่นเตรียมสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชม เราจะนำสมุนไพรมาทำการลวกก่อนที่จะนำไปทำแห้ง ทำไมถึงต้องลวก เนื่องจากว่าสารบางประเภทในสมุนไพรจะทำให้เกิดปฏิกิริยา Browning Reaction หลังจากโดนความร้อนหรือโดน ยู วี นะครับ เช่นตะไคร้เนี้ย สมมุติว่าถ้าเรานำไปตากแดดโดยที่ไม่ลวกมันจะเกิดสีน้ำตาลนะฮะ มันก็คือของแห้ง มันก็จะกลายเป็นแห้งเหมือนใบไม้แห้งเหมือนพืชแห้ง แต่ถ้าเรานำไปลวกเนี่ย มันจะเป็นการยับยั้งเอนไซม์ ก็คือทำให้สีทำให้กลิ่น แล้วก็น้ำมันหอมระเหยบางชนิดเนี่ยเขายังคงอยู่ได้ พืชสมุนไพรบางชนิดเราก็ไม่จำเป็นจะต้องลวก เช่นหญ้าหวาน เนื่องจากว่าถ้าไปลวกสารประกอบหรือน้ำมันหอมระเหยหรือรสชาติเนี่ยอาจจะหายไปกับน้ำในระหว่างขั้นตอนที่เราลวก วิธีการลวกสมุนไพร ลวกนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ต้ม เราเตรียมน้ำไว้ที่ หกสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง มีเทอร์โมมิเตอร์เอาไว้วัดนะครับคุณผู้ชม มันจะได้เหมือนกันทุกครั้ง เพราะบางทีเราไม่ทราบ เอามือไปจุ่มดูเราก็ไม่รู้นะฮะว่ามัน หกสิบ องศาหรือยัง ถ้ามันร้อนไปก็อาจจะทำให้สมุนไพรของเรานั้น สุกเกินไป แล้วก็สารประกอบน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมันอาจจะหายไปนะครับ เมื่อน้ำได้อุณหภูมิตามที่เราต้องการนะครับ เราจะนำสมุนไพรลงไปลวก แนะนำว่าให้ลวกทีละชนิดนะฮะ ก็คือทำตะไคร้ วันนี้ทำตะไคร้ ก็ทำตะไคร้ วันนี้ทำหัวหอม ก็ทำเฉพาะหัวหอม กลิ่นมันจะได้ไม่ปนกัน การลวกนะฮะ ก็จะทำให้โปรตีนของเขาเสียสภาพ อีกข้อดีของการลวกนั่นก็คือการทำลายเชื้อจุลินทรีย์ที่หลุดรอดมานะครับ สามสิบ วินาทีเสร็จแล้ว สะเด็ดน้ำ แล้วก็นำลงมาใส่ในน้ำเย็นที่สะอาดนะครับ หลังจากที่เราสะเด็ดน้ำจากน้ำเย็นแล้วนะครับ เราสามารถนำกระดาษมาซับน้ำออกให้แห้ง หรือปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำจนแห้งสนิท จากนั้นเรามาเตรียมถาดนะฮะที่เป็นตะแกรงแบบนี้นะครับ หรือถ้าไม่มีก็สามารถใช้กระด้งก็ได้อันนี้คือกลุ่มที่เขาจะแห้งพร้อมๆกันเนื่องจากว่าปริมาณน้ำที่อยู่ในสมุนไพรของเขาเนี่ยมีใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ตะไคร้มันชิ้นเล็กกว่ามันอาจจะแห้งก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะนำอันนี้ไปตากแดดหรือว่าเข้าอบลมร้อน วันนี้เราใช้การอบลมร้อน ข่ากับตะไคร้เนี่ยถ้านำไปตากแดด จะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันถ้าแดดดีๆ ควบคุมยากนะครับ ถ้าฤดูกาลไหนเป็นฤดูที่ฝนตกมากๆเนี่ยอาจจะควบคุมความแห้งความชื้น ถ้าตากไม่ดีไม่แห้งสนิทมันก็จะเกิดเชื้อรา แต่ถ้าเรามีเตาอบลมร้อนนะครับ ตู้อบลมร้อน เราจะใช้อุณหภูมิประมาณ แปดสิบ องศา หกสิบถึงแปดสิบ องศา ระยะเวลา หก ชั่วโมงถึง เจ็ด ชั่วโมงนะครับ กระชายหัวหอม เราจะอบอุณหภูมิประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาเนี่ยใช้ระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมงถึงจะแห้งสนิทดีการทำให้แห้งสนิทนะครับ จะมีผลต่ออายุการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์ ถ้าปริมาณน้ำปริมาณความชื้นในผลิตภัณฑ์ต่ำ การเก็บรักษาก็จะมีระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น แต่ถ้าปริมาณความชื้นในผลิตภัณฑ์สูง ก็จะทำให้การเก็บรักษามีระยะเวลาสั้น เนื่องจากว่าจะเกิดเชื้อรา เกิดจุลินทรีย์ที่ก่อเกิดโรค ทำให้ผลิตภัณฑ์มีกลิ่นหืน แล้วก็มีเชื้อราเกิดขึ้น ผ่านเวลาไปตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ตะไคร้ข่าเราใช้เวลาอบ หก ชั่วโมงนะครับ ส่วนหัวหอมกับกระชายเนี่ยเราใช้เวลาอบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ คุณภาพของสมุนไพรของเราก็ได้ตามต้องการ หลังจากที่เราได้สมุนไพรแห้งตามต้องการแล้วนะครับ เราก็จะทำการบรรจุถุง โดยถุงที่เราใช้นะครับ อยากให้เป็นถุงที่ป้องกันแสง เนื่องจากว่า แสง ยู วี นะครับ เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เกิดสีน้ำตาลนะครับ ถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ย มันจะเกิดสีน้ำตาล ถ้าเราใช้ถุงใส นะครับ เวลาเจอแสงผลิตภัณฑ์เจอแสงเนี่ย มันจะกลายเป็นสีน้ำตาลลงเรื่อยๆ ดำขึ้นเรื่อยๆ ดำขึ้นเรื่อยๆ นะครับ การใช้ถุงทึบแสงแบบนี้ เป็น ตัวช่วยที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เราคงคุณภาพ สีกลิ่นรสยังอยู่ครบถ้วนนะครับ นี่นะครับเป็นตัวอย่างของ สมุนไพรที่เราใส่ถุงใสทิ้งไว้นะครับ เวลามันเจอแสงนานๆผ่านระยะเวลาเนี่ย มันจะทำให้ตัวสมุนไพรของเนี้ยเกิดสีน้ำตาลแล้วก็มีสีที่เข้มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสื่อมเสียของผลิตภัณฑ์นะครับ เวลาลูกค้าซื้อไป สมมติถ้าซื้อดอกอัญชันไปแล้วเจอสีน้ำตาลขนาดนี้นะฮะ ลูกค้าก็จะ เอ๊ะ ทำไมสีน้ำ ทำไมดอกอัญชันเป็นสีน้ำตาลขนาดนี้นะครับ การใส่ถุงที่เป็นถุง ป้องกันแสงทึบแสงแบบนี้นะฮะ ก็จะ มีส่วนช่วยในการที่จะทำให้ดอกอัญชันหรือสมุนไพรของเราไม่เกิดสีเข้มขึ้นนะครับ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีความรุนแรงอยู่ทุกวันนี้นะครับ การทำสมุนไพรแห้งเก็บไว้รับประทานก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก แล้วก็ยังสามารถส่งไปให้ญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักของเราได้ด้วย สุดท้ายนี้ก็ฝากสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคุ้มจันทวงศ์เกษตรผสมผสาน ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ